นี่คือสลัดอะโวคาโดนะคะ ใส่ปลาเงินด้วย มาทานด้วยกันค่ะ สลัดอะโวคาโด
โทษนะคะ
คือสลัดอะโวคาโดนะคะ ไหนปลาเงินมีใส่ละไหนยกขึ้นมาดูสิคะ
นี่ค่ะประมาณ
โอ้โหสลัดอะโวคาโดน่าทานมากเลยอ่ะ ต้องใส่น้ำซอสด้วยเหรอคะ เป็นไงคะรสชาติ คือสลัดอะโวคาโดนะคะ ใส่ปลาเงินด้วยปลาเงินนี้ทอดขอดูปลาเงินหน่อยค่ะ ปลาเงินค่ะเป็นไงคะ
ค่ะประมาณอันเนี้ย
ไหนปลาเงินอันไหนอะโวคาโด
นี่ไงคะอะโวคาโด
แล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะทานปลาเงินนะคะ เป็นไงคะรสชาติ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
หมอเจาะนาเจ๊ะ อร่อยมาทานด้วยกันนะคะ อันนี้ซาซิมินะคะ ว้าวปลาแซลมอน
เนี่ยท้องแล้วเนี่ยเอามา
อันนี้เป็นท้องของปลาแซลมอนนะคะใส่กับอะไรคะเนี่ยวาซาบิ โอ้แล้วก็จุ่มน้ำซอส น้ำซอสอะไรคะ โอ้โหน่าทานมากเลย
โชยุ
เป็นไงคะรสชาติ
Yum yum good.
อร่อยมาก โอ้ดูสิคะเขาจัดมาได้สวยมากๆเลยค่ะ
12 XLT เก็บปลายทาง 1990 บาท
มาทานด้วยกันนะคะ มาแซลมอนอร่อยมากๆเลย นี่ มาทานด้วยกันนะคะ
อืมอันนี้ก็อร่อย
สลัดปลาเงินทอดกรอบเมนูแนะนำที่อยากให้คุณลองสลัดผักสด เสิร์ฟพร้อมปลาเงินทอดกรอบกรุบกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาเงินเป็นปลาขนาดเล็กที่มีลำตัวเงินใส นำมาชุบแป้งแล้วทอดในน้ำมันอุณหภูมิพอเหมาะจนกรอบเพิ่มรสชาติให้จานหลักและก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเต็มไปด้วยโปรตีนและแคลเซียมเสริมความอร่อยด้วยน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะมีรสชาติเค็มเปรี้ยวแล้วก็หอมงาคั่วเพิ่มความสดชื่นในมื้ออาหารค่ะ ความอร่อยกรุบกรอบของปลาชิระอุโอะเป็นปลาเงินทอดกรอบมันเกินห้ามใจจริงๆเลยค่ะทานกับผักสด กรอบหลากหลายชนิดนะคะมันทำให้ฟินมากๆเลยค่ะวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะนำปลาเงินมา 250 กรัมค่ะผักกรีนโอ๊ค เรดโอ๊คต้นอ่อนทานตะวันแครอทตามชอบเลยนะคะเราก็เอามะเขือเทศราชินีสัก 5-6 ลูกค่ะแป้งทอดกรอบ 1 ถ้วยน้ำสลัดงาคั่ว น้ำมันสำหรับทอดปลาค่ะขั้นตอนการทำก็ง่ายมากเลยนะคะ นำปลาเงินไปล้างให้สะอาดซับน้ำให้ตัวแห้งแล้วคลุกกับแป้งทอดกรอบ ใช้ตะแกรงร่อนแป้งออกค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเปิดไฟให้ร้อนนำปลาลงไปทอดให้เหลืองกรอบ เตรียมผักมะเขือเทศใส่ชาม แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดงาคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ปลาเงินที่ทอดกรอบไว้พร้อมเสิร์ฟค่ะ อร่อยมากๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆด้วยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะรับรองว่าอร่อยมากแล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ